สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้บ่าวศักดิ์ได้ลูกมะกรูดมาหลายลูกนะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูว่ามะกรูดที่เราได้มาจากที่มันตกหล่นจากใต้ต้นนะครับผมมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับผม สำหรับมะกรูดเนี่ย ประโยชน์ของมะกรูดหลายอย่างเลยครับผม วันนี้บ่าวศักดิ์ จะมาทำวิธีการไล่มดไล่เพลี้ย ตามต้นไม้ที่เราปลูกไว้เป็นผักสวนครัวหรือว่าพวกไม้ประดับอะไรต่างๆที่เราปลูกไว้ในกระถางนะครับเพื่อนๆโดยเราจะใช้มะกรูดตัวนี้แหละ หั่นเป็นซีกๆนะครับผมแล้วไปวางไว้ ตามต้นไม้ที่เราปลูกไว้เป็นผักสวนครัวหรือว่า พวกไม้ประดับที่เรามาปลูกไว้ตามในบ้านนะครับผม กันเพลี้ยกันมดกันหนอนอะไรต่างๆได้เลยเพราะว่าในมะกรูดเนี่ยครับ ในผิวของมะกรูดเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าน้ำมันระเหย มีกลิ่นส้มอะไรต่างๆที่ว่าทำให้มด หรือว่า พวกเพลี้ยต่างๆเนี่ย ได้กลิ่นมาเนี่ยคือมันจะไม่ชอบนะครับผมจะไม่เข้าใกล้เลย และอีกอย่างมะกรูดเนี่ยก็คือใช้ปราบหนูได้นะครับผมแต่วันนี้บ่าวศักดิ์จะมาใช้ ไล่เพลี้ยไล่มด ไล่หนอนต่างๆที่มากัดกินพืชสวนครัวของเรานะครับผม อ่ะลองดูนะครับผมวิธีการก็คือเรานำมะกรูดนี่แหละครับ มาผ่าซีกนะครับผม อ่าผ่าครึ่งเลยครับเพื่อนๆ อ่าครับผม ผ่าครึ่งเลย นะครับอย่างละลูกอย่างละครึ่งเลยครับผม กลิ่นมันแรงมากครับเพื่อนๆ กลิ่นของมะกรูดนะครับ น้ำมันระเหยที่มันอยู่ในตัวของผิวมะกรูดเนี่ยกลิ่นแรงมากๆนะครับผม พวกมดพวกเพลี้ยพวกหนอนต่างๆคือจะไม่เข้าใกล้เลยนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ เรามาหั่นเป็นซีกๆนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะไปวางไว้ ตามในกระถางหรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้ อ่าเป็นพืชสวนครัวผักสวนครัว ที่เราปลูกไว้รอบๆบ้านของเราเพื่อนๆ อ่าผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ นะครับผมไว้รับประทาน ในบ้านเราได้เลยบางทีไม่ว่าจะเป็นผักกาด อ่า หรือว่าต้นพริก หรือว่าผักชีลาวนะครับผมหรือว่าสะระแหน่ พวกหนอนพวกเพลี้ยจะมาลงมากัดกินนะครับผม เราเอามะกรูดที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนี่แหละครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เอามาวางไว้ในกระถางเลยครับ อ่าอย่างนี้วางสัก สามชิ้นถึงสี่ชิ้นนะครับผม อ่าวางไว้เลยครับผม นี่ก็เหมือนกันนะครับผม วางไว้สักสองชิ้นนะครับผม อ่า หรือว่าจะเป็น พวกไม้ประดับของเรา นี่นะครับผมเราวางไว้เลยนะครับ เนี่ยสองถึง สามชิ้นนะครับผม วางไว้ในกระถางได้เลย อ่าอย่างนี้ก็สองชิ้นนะครับ สามชิ้นไปเลยนะครับผม อ่า นี่ครับเพื่อนๆ อ่าเล็กๆอย่างนี้เราก็วางไปสองชิ้นนะครับผม อ่า นี่ครับ ที่เหลือเราก็มาวางที่เราปลูกไว้ พวกกะเพราพวกพริกพวกนี้นะครับผม นี่ครับ หรือว่ามะม่วงที่เราปลูกไว้ วางไว้ใต้โคนไว้เลยครับผม นี่ครับ นี่วางไว้นะครับผม อ่า เป็นไงครับเพื่อนๆ อย่างน้อยก็กันเพลี้ย นี่ครับ เพลี้ยที่มันขึ้นตามต้นมะม่วงเนี่ยเราก็เอาพวกผลมะกรูดนี่แหละมาวางไว้ มันได้กลิ่นมันก็ไม่เข้ามานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองลองไปดูที่อื่นอีกนะครับผม ไม้ประดับนะครับผม พวกบอนพวกไม้ประดับต่างๆเนี่ยเราก็สามารถวางได้เหมือนกันนะครับผม นี่ครับ เราจะวางไว้ อ่า กระถางละ หนึ่งถึงสองนะครับผม นี่ครับ วางไว้เลยเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ อ่า กระถางละสองนะครับผม วางไว้เลยนะครับผม พวกไม้ประดับต่างๆพวกหนอนพวกเพลี้ย นะครับผมชอบขึ้นมากัดกินนะครับผม นี่ครับอ่าวางไว้เลยครับ นี่ครับผม กระถางเล็กๆเราก็วางแค่สองชิ้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นผักพืชสวนครัวหรือว่าไม้ประดับของเราเราก็สามารถวางได้นะครับผม เพราะว่าอ่าพวกไม้ประดับพวกเนี้ยพวกหนอนพวกเพลี้ยก็ชอบมากัดกินเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อ่าอย่างน้อยก็คลิปนี้นะครับผม เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อน อ่าไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าใครอยากจะทำดูก็ลองทำดูนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สูตรแบบโบราณจริงๆอ่ะการใช้มะกรูดในการไล่มด ไล่เพลี้ยต่างๆเนี่ย บางคนเขาจะ อ่าหั่นมะกรูดเป็นซีกๆแล้วก็เอาไปตำ ตำให้แบบคล้ายๆว่าให้กลิ่นระเหย ของมะกรูดนะครับมันออกออกมาแต่จริงๆแล้วแค่เราผ่าซีกเนี่ยกลิ่นก็ออกแล้วนะครับเพื่อนๆลองทำดูกันนะครับไม่ยากเลย อย่างน้อยเราก็รักษาให้ไม้ดอกของเราหรือว่าพืชผักของเราไม่ให้หนอนไม่ให้มดเข้ามากัดกินนะครับผม หรือว่าทำให้อ่าไม้ประดับพวกเนี้ย ทำให้เสีย ใบขาดใบวิ่นนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ